มาแล้วครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์พร้อมรีโมทคอนโทรลควบคุม 3 ตำแหน่ง สินค้าภายในกล่องประกอบด้วย ขาตั้งของโคม 2 ชิ้น และก็โคมไฟ 1 ตัว พร้อมกับด้วยรีโมทคอนโทรลควบคุมการทำงานของโคมไฟมี 3 แบบ ทั้งติดค้าง คนเดินผ่าน ตัดต่อวงจร และดับไปเลย พร้อมกับมีสวิตช์ที่ด้านหน้าเพื่อปิดเปิดหลอดไฟเอง โดยไม่ผ่านรีโมท หลอดไฟโซลาร์เซลล์ชุดนี้มาพร้อมกับแผงชาร์จโซลาร์เซลล์ที่แผ่นใหญ่ และมีการชาร์จไฟที่แรงมาก ส่วนการประกอบขาตั้งของโคมไฟก็ประกอบกันได้ง่ายมาก เพียงเสียบใส่แล้วก็มีน็อตมาในกล่องเพื่อประกอบ คุณผู้หญิงก็ทำได้ง่ายมากสะดวกมาก และสำหรับใครที่อยู่จนจบท้ายคลิป เรามีข้อเสนอส่วนลดให้ 100 บาท โดยพิมพ์คำว่า KS 100 ในช่องแชทเข้ามาได้เลยนะครับ